ครับหลังจากที่เราต่อขาแว่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะ มองไม่ออกนะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆนะครับ นี่ครับขาแว่นหักนะครับ อย่าทิ้งนะครับ เราสามารถ ซ่อมแล้วก็นำกลับมาใช้ได้นะครับ อย่าเพิ่งซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการแก้ปัญหานะครับสำหรับ ขาแว่นนะครับ ก็จะเป็นแว่นสายตานะครับ ขาหักแบบนี้นะครับ นี่ครับเรา จะทำการต่อนะครับ เพราะว่า ถ้าเราซื้อใหม่นะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับ แว่นตา ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ร้านมานะครับ จะเปลี่ยนขานะครับเขาก็ ไม่มีให้เปลี่ยนนะครับ ก็คือต้องทำการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาทำการซ่อมนี่ครับ อุปกรณ์เรานะครับ ก็จะมีสำลีแผ่นนะครับ กาวร้อน แล้วก็ กรรไกรนะครับ แล้วก็จะทำการฉีกนะครับ นี่ครับ ฉีกสำลีออกครับ คือให้บางนะครับ เอาบางๆนะครับ จากนั้นก็นำมาพันนะครับ ตรงที่ เราจะต่อนะครับ นี่ครับ เรามาวางไว้แบบนี้นะครับ ยังไม่ต้องพันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ จากนั้นใช้กาวร้อนนะครับ หยอดไปนะครับ ก็ระวังมือด้วยนะครับ นะครับ เมื่อได้ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะนำขานะครับ มาทำการต่อนะครับ ก็จะทำการกดไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราต่อขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็จะนำ สำลีนะครับ มาพันนะครับ แล้วก็หยอดกาวนะครับ เพื่อที่จะประสานให้ ติดแล้วก็แน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ เมื่อใช้สำลีพันนะครับ เราก็จะทำการหยอดกาวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ใช้ ชั่วคราวนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ นี่ครับก็ได้มาลักษณะนี้ครับ จากนั้นเราก็จะทำการทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ แข็งแรงนะครับ ดูผมดึงนะครับ นี่ครับ ก็จะ แต่ก็ข้อเสียนะครับก็คือ ขาเขาหักตรงที่ เขาพับนะครับ เรา ทำแบบนี้นะครับ เราจะพับขาไม่ได้นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ ก็เรา สามารถใช้ ทำไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำกรรไกรนะครับ มาเล็มนะครับ เพื่อความสวยงามครับนี่ครับ เมื่อเราตกแต่งเสร็จนะครับ เราก็ใช้ปากกาเมจินะครับ ทาไปครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ให้เข้ากับ ขาแว่นเรานะครับ นะครับ จากที่ก่อนหน้านี้สีขาวครับ ผมก็ใช้ ปากกาเมจินะครับ ระบายลงไปนะครับ นี่ครับ ก็จะสีดำนะครับ ก็มองถ้าไม่สังเกตนะครับ ก็มองไม่ออกนะครับ ว่าเราต่อ ขาแว่นเรานะครับ ก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า แว่น อันหนึ่งก็สี่ห้าพันนะครับ บางอันก็ราคาเป็นหมื่นนะครับ ก็แค่ขาหักนะครับ เราก็สามารถซ่อม เอาไว้ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ก็เนียนนะครับ มองไม่ออกนะครับ ว่าเราต่อหรือไม่ต่อนะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ